Honda Goldwing ค่ะ Grand Tourer ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ในลานประมูล คันนี้น่าสนใจมาก Yamaha Tracer พาเรานะคะแซงรถสปอร์ตได้ด้วยถ้านั่งหลังตรง Honda Rebel 500 ที่ไม่ได้ 500 แค่เครื่องนะคะ Yamaha R1 ซึ่งคันนี้นะคะไฮไลท์อยู่ที่ของแต่งค่ะทุกคน ตัวพันที่ขับได้สบายใจกันบ้างนะคะ กับคันนี้ค่ะ CBR 1000 RR นะคะ
บิ๊กไบค์ไฮไลท์เป็นร้อยคันเลย
100 คันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังมองหาบิ๊กไบค์คู่ใจอยู่นะคะ ห้ามพลาดรอบประมูลนี้ค่ะ นี่คือบิดบิ๊กไบค์ประจำเดือนมกราคมนะคะ รอบประมูลบิ๊กไบค์ที่เราจัดขึ้นกันแค่เดือนละ 1 ครั้ง แต่ประมูลกันทีเป็นร้อยๆ คันเลยนะคะ ที่สหการประมูลจำกัดมหาชนค่ะ วันนี้พวกเราคัดรถไฮไลท์มาให้ทุกท่านได้ชมทั้งหมด 5 คันนะคะ มีแต่เด็ดๆทั้งนั้น คุ้มค่าเน็ตแน่นอนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนคันนี้คันแรกเลยนะคะ เปิดตัวแบบแรงๆกับ Honda Goldwing ค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ทุกคน Grand Tourer ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ในลานประมูล คันนี้น่าสนใจมาก อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยเท่านั้น แต่โดยรวมถือว่าสภาพยังสวยอยู่นะคะ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์6,000 กว่ากิโลนะคะ ชิลไฟฟ้าเกียร์ถอยหลังยังใช้งานได้นะคะสำหรับคันนี้ออกห้างล้านกว่าบาท เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าที่ลานประมูลจะจบไปที่ราคาเท่าไหร่ มาต่อกันที่คันนี้ค่ะทุกคน Yamaha Tracer นะคะ ถือว่าเป็นรถ touring ของคนที่บุคลิกดี เพราะว่าคันนี้จะพาเรานะคะแซงรถสปอร์ตได้ด้วยถ้านั่งหลังตรงค่ะ ตัวรถนะคะมาพร้อมกับ traction control ค่ะ มีโหมดการขับขี่ที่ตอบทุกโจทย์การใช้งานนะคะ และที่สำคัญไฮไลท์เลย รถคันนี้นะคะจะได้ crash bar ไปด้วยนะคะ มีกล่องเก็บสัมภาระพร้อมกับ rack นะคะ ขาดอยู่อย่างเดียวค่ะ เจ้าของ 25 นี้ต้องมานะคะ ต่อกันที่คันนี้ค่ะทุกคน Honda Rebel 500 ที่ไม่ได้ 500 แค่เครื่องนะคะ เพราะคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์500 กว่ากิโลค่ะ พูดจริง แถมมาพร้อมกับสภาพเดิมๆเลยนะคะ คันนี้ค่ะยางยังใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถทรง bobber ที่ขับง่ายขนาดกำลังดีเอาไป custom ได้นะคะ ไมล์หลักร้อยอย่าปล่อยผ่านค่ะ มาต่อกันที่คันนี้ค่ะ Yamaha R1 ซึ่งคันนี้นะคะไฮไลท์อยู่ที่ของแต่งค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นครอบถัง ท่อ ปั๊มเบรก การ์ดแฮนด์คันนี้เปลี่ยนมาให้หมดแล้วนะคะ ใครที่ถูกใจชุดแต่งสไตล์นี้มาจากคันนี้ไปได้เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหา Yamaha R1 อยู่นะคะ ก็มาเจอกันได้ค่ะในวันที่ 25 มกราคมนี้ค่ะ เราตื่นเต้นกันมามากพอแล้วค่ะทุกคน มาที่ตัวพันที่ขับได้สบายใจกันบ้างนะคะ กับคันนี้ค่ะ CBR 1000 RR นะคะ เท่าที่เห็นด้วยตาตอนนี้นะคะ ท่อเปลี่ยนมาค่ะ มีการ์ดแฮนด์นะคะ แต่โดยรวมอื่นๆ ยังถือว่าเดิมๆอยู่นะคะ ถูกตาโดนใจต้องมาจัดคันนี้ไปค่ะ มาเจอกันได้ในวันที่ 25 มกราคมนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหวังว่าจะถูกใจกันนะคะ ใครที่สนใจค่ะ ก็สามารถเข้าร่วมประมูลกับเราได้ในวันที่ 25 มกราคมนะคะ เราจะเริ่มประมูลรถลำดับที่ 1 ในเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ สามารถชมรถได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมนะคะ ประมูลที่ออกเพสนะคะลานประมูลสำนักงานใหญ่บริษัทสหการประมูลจำกัดมหาชนค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวของสหการประมูลบนโซเชียลมีเดียได้ทุกช่องทาง Subscribe ให้กันด้วยนะครับ หรืออยากติชมแนะนำติดต่อเราได้ผ่านทาง LINE ID @AUCT ครับ สหการประมูลที่หนึ่งเรื่องประมูล